สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาทัวร์โลตัส นอร์ธ ราชพฤกษ์โฉมใหม่ ที่จะทำให้คุณลืมไฮเปอร์มาร์เก็ตแบบเดิมๆไปเลย เพราะที่นี่เป็นการเปิด chapter ใหม่ของการเป็น Smart Community อย่างเต็มรูปแบบ ที่นี่จะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากเข้ามาแล้ว พื้นที่อาคารโปร่งโล่งสบายใกล้ชิดธรรมชาติสุดๆ มีมุมถ่ายรูปเพียบเลย รอบๆก็มีร้านค้าหลายร้านเลยค่ะ พอเดินเข้ามาด้านในก็เจอโซนซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มาก ด้านในคือของเยอะมาก ทั้งของสดผลไม้ขนม เครื่องใช้ต่างๆ ของ Import ก็เยอะ ใกล้ๆโซนซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังมีศูนย์อาหารโลตัสอีทนะคะ บอกเลยร้านดังเพียบ ร้านขนม pop-up มากมายทั้งปารีสมิกกี้พอลก็มี พอขึ้นมาโซนชั้น สอง ก็เจอกับร้านอาหารเยอะแยะมากมายในโซน food hall ค่ะ ร้านดังๆทั้งนั้นเลย มีทั้งอาหาร ร้านขนม Grab and Go ก็มีค่ะ ว้าว น่ากินมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับโลตัส chapter ใหม่ ไว้ทุกคนลองมาเดินเล่นเดินช็อปกันดูนะ